สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นพลังงาน random นะคะ โบจะขอคำแนะนำจากไพ่นะคะโบจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ก็คือไพ่สำรับ Tea Leaf นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือReflective Tarot นะคะ ว่าไพ่สองสำรับนี้มีอะไรอยากจะแนะนำนะ เดี๋ยวสำหรับ Tea Leaf โบจะจับขึ้นมา 3 ใบนะคะ Tea Leaf 3 ใบ 3 ใบ 1 2 3อ่ะทุกคนเห็นแล้วแต่โบยังไม่เห็น <laughs> อย่างแรกเลยนะ ก็คืออันแรกเลยก็คือ Knot แล้วก็ Back แล้วก็ Rat นะคะสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณนะคะ ก็คือบางครั้งนะคะ การที่คุณยังทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จอะมันอาจจะเกิดจากปมปัญหาบางอย่างที่อยู่ภายในตัวคุณ แล้วคุณยังไม่ได้แก้ปมปัญหาอันนั้น มันเลยทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะขาดการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นลำดับขั้นตอนอย่างดีงามอะค่ะ จะเรียกว่าอย่างดีงามก็ไม่ได้ก็คือคุณยังขาดการวางแผนของหรือแบบที่เขาเรียกว่า step by step ค่ะ ค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ บางทีการที่เราจะแก้ปมอะไรต่างๆเนาะด้วยความที่มันเป็นคำว่า knot นะเนาะคือถ้าเราจะแก้ปมอะไรบางอย่าง เราต้องค่อยแก้ไปทีละปมทีละปม เราจะไม่สามารถแบบไม่งั้นถ้าเราแบบทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งเหยิงใช่ไหมคะยุ่งยุ่งเหมือนเราแบบมันก็ยุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยจะไม่ประสบความสำเร็จ เราต้องค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละปมทีละเปราะเนาะก็เหมือนการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อะค่ะ มันก็ต้องค่อยๆก้าวไปทีละ step ทีละ step เนาะค่อยๆทำทีละอันเนาะแล้วก็ บางอย่างอะค่ะที่มันเป็นเรื่องราวที่สำคัญในชีวิตคุณตอนเนี้ยโบมองว่ามันมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ หรืออะไรใหม่ๆในชีวิตคุณ คุณรอรับสิ่งนี้ได้เลยนะคะ มันจะมาหาคุณในไม่ช้า อันนี้คือโบมองว่า เขาเรียกว่างานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณควรจะได้รับอะหรือสิ่งสำคัญอะไรที่มันเป็นของสำคัญที่คุณจะได้รับเนี่ยค่ะ มันถูกแพ็คถูกบรรจุและพร้อมจะให้คุณได้รับแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปมปัญหาบางอย่างที่คุณยังแก้ไม่ตกอยู่ เพราะงั้นอย่าพึ่งต้องใช้คำว่าอย่าพึ่งวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ หรือบางครั้งอ่ะมันมีคนที่เข้ามายั่วยุคุณในการทำบางสิ่งบางอย่างโบมองว่าเนี่ยค่ะปมปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ที่คุณจะได้รับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ายังไงนะที่คุณจะได้รับของขวัญของรางวัล bag package ของคุณตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย มันอาจจะมีใครบางคนด้วยความที่เป็นแรดเนาะ แรดที่แปลว่าหนูอะค่ะ เป็นสิ่งที่เข้ามายั่วยุคุณทำให้คุณแบบ เหมือนคุณอาจจะต้องต่อสู้หรือว่าฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหาฝ่าฟันอะไรต่างๆ ที่มันเป็นแบบสิ่งยั่วยุใจของคุณนะคะผ่านไปให้ได้ก็เหมือนการแก้ปมปัญหาเนาะแก้แล้วให้ผ่านไปให้ได้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่มันเนี่ยถูกบรรจุถูกเก็บไว้ในpocket ของคุณแล้วอะอยู่ใน bag ของคุณแล้วอะซึ่งโบมองว่าสิ่งที่อยู่ในเนี้ยใน bag เนี้ยคือความสำเร็จ คือความสำเร็จจากการที่คุณแก้ปมปัญหาตรงนี้ หรือแม้แต่เป็นเรื่องของงานใหม่ก็ได้ หรือเป็นสิ่งอะไรใหม่ ๆ ที่มันจะเกิดขึ้นและดีงามกับคุณนะคะ ระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่โบเห็นนะคะในไพ่แรดนะ ก็คือบางทีอะศัตรูของคุณจะเรียกว่าศัตรูได้ไหมหรือว่ามิตรของคุณก็ได้ค่ะมิตรในคราบของศัตรูคนบางคนในชีวิตของคุณน่ะ ให้คุณระวังเอาไว้บางครั้งมิตรของคุณอาจจะกลายเป็นศัตรูและศัตรูของคุณก็อาจจะกลายเป็นมิตรก็ได้เพราะงั้นคุณเลือกคบคนแล้วก็เลือกดูคนให้ดีๆนะคะบางที คุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งแทงข้างหลังก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะอันนี้จากแค่ไพ่ Tea Leaf นะคะไพ่สำรับนี้คือโบก็ชอบมากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Reflective Tarot หน่อยนะโบขอ3ใบเหมือนกันนะ Reflective Tarot มีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำคุณบ้าง3ใบเอ๊ะเหมือนจะหยิบมาเกินไหม ไม่เกินโอเค3ใบที่โบหยิบได้นะไพ่ใบแรกก็คือ The Nine Nine of Swords นะแล้วก็Seven of Pentacles กลับหัวแล้วก็ Page of Pentacles กลับหัวนะโบมองว่าณตอนนี้นะคุณอาจจะมีเรื่องด้วยความที่ก่อนเมื่อกี้เนี่ย ที่คุณได้ไพ่3ใบเนี่ยมันมีปมปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณใช่ไหมเนี่ยในเมื่อคุณมีปัญหาตรงนี้ค่ะคุณอาจจะกำลังเครียดอยู่ก็ได้โบมองว่าคุณบางคนอาจจะเจอปัญหาที่มันเป็นปัญหาทางการเงินก็ได้หรือว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินการเงินที่คุณยังไม่สามารถเขาเรียกว่าหาทางออกได้หรือยังไม่เห็นทางแก้หนทางแก้ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขกับปัญหาตรงนี้ยังไงนะ โบมองว่าคุณอาจจะต้องวางใจหรือวางสิ่งที่คุณแบกเอาไว้หรือวางความเครียดที่คุณแบกเอาไว้อะลงไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ลงไว้ลองวางเอาไว้แล้วบางทีคุณอาจจะเห็นโอกาสหรือว่าช่องทางที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะบางทีการที่เราเขาเรียกว่ามีความเครียดหรือว่ามีความกดดันมากขึ้นน่ะมันไม่ใช่ว่ากดดันมากขึ้นมันมีความกดดันอยู่อะค่ะเรามีความเครียดเรามีความกดดันเรามีความขมุกขมัวในสมองในความคิดในจิตใจอะค่ะมันเลยทำให้เราไม่สามารถเห็นหนทางหรือเราไม่สามารถเห็นช่องทางหรือเห็นโอกาสในการแก้วิกฤตหรือปัญหาหรืออุปสรรคได้ ทำใจให้เย็นวางใจให้วางปัญหานั้นลงลองวางลงแล้วเราจะคำทางได้อะค่ะเจอทางหรือเห็นหนทางอะค่ะเนาะก็ประมาณนี้นะคะไม่ต้องกลัวจริงๆโบมองว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่สามารถแก้ปมปัญหาที่คุณเจอได้หรือบางทีโบมองว่าการที่คุณอาจจะเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนในคราบมิตรของศัตรูอะค่ะมิตรที่อยู่ในคราบของศัตรูคุณอาจจะต้องหันหลังให้กับคนเหล่านั้นบางทีคุณอาจจะเจอคนเหล่านี้แล้วคุณไม่รู้ตัวว่าคุณอยู่ในสภาวะที่ toxic โดยที่ไม่รู้ตัวเอาตัวเองออกจาก energy toxic แล้วคุณจะอาจจะเห็นหนทางหรือเห็นช่องทางในการแก้ปัญหาได้มากขึ้นก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เอาตัวเองออกจาก energy toxic หรือว่าพลังงาน toxic หรือว่า คนที่ toxic ได้ไวๆนะคะก็คลิปนี้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย